สวัสดีครับอยู่กับช่อง Rubik FIFA นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนเรื่องก้ามปูเฉียงนะครับ ก้ามปูตรงผมก็ได้ทำการสอนไปแล้วในคลิปสอนรูบิกนะครับ ก็วันนี้ถ้าถ้าใครจะไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาทวนในคลิปนี้ให้อีกรอบนะครับ อันดับแรก เดี๋ยวผมจะบิดช้าๆนะครับ ก็ใช้สูตรไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเหมือนกันแค่สองครั้งแรกนะครับ ก็คือการขึ้นสองรอบครับหนึ่งสอง บนขวาครับ หนึ่งรอบนะครับกลางขึ้นสองรอบนะครับหนึ่งสอง บนขวาหนึ่งรอบนะครับ ต่อไปก็กลางหนึ่งครั้งครับ บนขวาสองรอบครับหนึ่งสอง กลางสองรอบครับหนึ่งสองขวาสองรอบครับหนึ่งสองกลางสองรอบเอ๊ะหนึ่งรอบครับขออภัยนะครับ แล้วก็หมุนซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับสองรอบนะครับหนึ่งสองก็ได้แล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายการเล่นแนวก้ามปูเฉียงก่อนนะครับ ก็คือ เราเล่นเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ เออตัวนี้เป็นสีส้มเราต้องหาสีน้ำเงินมาไว้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าเราเล่นฝั่งนี้นะครับ เอาสีน้ำเงินไว้ฝั่งขวามันแตกต่างนะครับ ก็คือถ้าถ้า ถ้าเราเล่นหน้าสีส้ม หรือเล่นหน้าอื่นก็ได้นะคะ ถ้าเล่นหน้าสีส้มก็คือให้บิดไปทางซ้ายนะครับ หรือถ้าเป็นสีอื่นนะครับ ก็ ผมจะสอนทั้งสองรูปแบบเลยนะครับ ก็ใช้สูตรแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือแบบเมื่อกี้จะเป็นการ set up ด้วยนะครับเอ้ set set ลูกรูบิกนะครับ กลางสองรอบครับ บนขวาหนึ่งรอบครับ กลางสองรอบครับหนึ่งสอง เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าครับ เออ เดี๋ยวก็บนขวาหนึ่งรอบครับ ถ้ามั่วเดี๋ยวผมจะต้องแก้นะครับ กลางหนึ่งรอบครับ บนขวาสองรอบครับ กลางสองรอบครับหนึ่งสอง แล้วก็ บนขวาสองรอบครับหนึ่งสอง กลางขึ้นหนึ่งรอบครับ บิดซ้ายหรือขวาก็ได้ครับ เต็มแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการสอนสูตรอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สูตรเมื่อกี้นะครับ ที่ผมบอกไปว่า จริงๆมันเล่นสีไหนก็ได้นะครับสมมติผมเล่นหน้าสีเขียว แล้วหน้าสีเขียวนี้เป็นสีแดง แล้วสีแดง ตรงนี้นะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ ก็ใช้สูตรเมื่อกี้เลย แต่ว่าถ้าเราเล่นหน้าสีแดงที่มีตรงกลางแบบว่าชิ้นขอบเป็นสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็บิดไปทางซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สูตรเดียวกันครับ เปลี่ยนแค่การหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ต่อไปจะทวนสูตรก้ามปูตรงนะครับ ก็เซตลูกครับ หนึ่งสอง บนขวาหรือบนซ้ายก็ได้นะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ บนขวา กลางสองรอบนะครับหนึ่งสอง บนขวาสองรอบนะครับหนึ่งสองกลางสองรอบครับหนึ่งสอง บนขวาหนึ่งรอบครับ กลางหนึ่งรอบครับ ก็ใช้สูตรวิธีการแก้เลยนะครับ ส่วนคนที่ ใช้สูตรก็คือเหมือนการแก้รูบิกให้เต็มนะครับ มันจะช้านะครับ ส่วนใครที่ถนัดแบบนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูคลิปนี้เป็นความรู้ก็ได้นะครับ ก็ใช้สูตรเหมือนเดิมนะครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเอาขวาตามเหมือนผมนะครับ กลางสองรอบ บนขวาหนึ่งรอบ กลางสองรอบ บนขวาสองรอบ กลางสองรอบ บนขวาหนึ่งรอบ กลางสองรอบครับ ก็ฝากช่อง rubikfifa นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง rubikfifa นะครับ บ๊ายบาย